สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวด และก็ ญาติธรรมใหม่ๆที่เข้ามาฟังเรานะคะ ก็เห็นมีหลายคอมเมนต์อยู่นะคะ บอกว่า คุณคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยคุณนาเพิ่งสวดมา ได้สวดจริงจังได้เดือนหนึ่งแล้วรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยปีติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ก็ <laughs> มาเล่าให้ฟัง ให้กำลังใจหลายๆคนที่เริ่มมาปฏิบัติใหม่นะคะก็เมื่อวานได้คุยกับ คุณลุงคนหนึ่งหรือคุณพี่คนหนึ่งนี่แหละที่อยู่อุดรเนาะก็โทรมา คุยด้วยว่าปฏิบัติแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดีใจที่ได้คุยกับเราเราก็ดีใจที่ได้ฟังเรื่องราวจากเขานะคะ ก็ ดีใจด้วยค่ะที่หลายๆท่านปฏิบัติแล้วไปพิจารณาตามไปสังเกตตามเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องของเขาท้ายๆให้ฟังนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณกัลยาณีเนาะรู้สึกเกรงใจคุณกัลยาณีตลอดเลยนะคะเวลาที่ เราส่งรายชื่อให้เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่น่าส่งมาเลยอะไรเงี้ยยินดีอะไรเงี้ยเพราะว่า เขาส่งทุกอาทิตย์เลยที่เราดูนะคะที่เขาส่งรายชื่อมาให้เราว่าเนี่ยคนนี้ส่งไปแล้วนะคะเงี้ย ก็มีคุณสุภัสสรนะคะที่ส่งไปแล้วนะคะคุณพัชนิกาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณศรีประภาศิลปภาคุณธนพรคุณปณิดาคุณอาภัสราแล้วก็คุณสุภาพนะคุณสุภาพคนสุดท้ายนี่คือส่งไปเยอะหน่อยเพราะว่าคุณสุภาพจะเอาไป แจกหลายๆท่านเนาะ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณกัลยาณีและก็ทุกท่านที่ได้ไปนะคะก็เอาไป กำสวดมนต์ภาวนานะคะก็ที่มีต่างประเทศก็จะมีของมีคุณที่อยู่อิสราเอลเนาะได้ไปแล้วก็ 2-3 ท่านที่ได้ไปก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ต่างประเทศอาจจะยากหน่อยนะคะเพราะว่า คนที่ส่งค่าส่งอาจจะแพงกว่าส่งเฉพาะเมืองไทยนะคะฉะนั้นต่างประเทศถ้าใครอยากได้ก็ ไปอาจจะไปบูชาตามที่ต่างๆอะค่ะดิฉันไม่แน่ใจว่าทางวัดท่านยังส่ง ให้ไหมแต่ว่าเราต้องออกค่าส่งเองอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นแหละแต่ถ้าอยู่เมืองไทยก็ไม่มีปัญหานะก็ส่งได้เพราะว่าไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าใครอยาก เผื่อแผ่เป็นการทำบุญอีกแบบหนึ่งนะคะนี่แหละค่ะก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยเนาะ ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะคะหลายๆท่านที่เข้ามาใหม่ๆปฏิบัติไปเรื่อยๆเนาะก็จะ หลังจากนั้นจะเริ่มเห็นผลขึ้นเห็นผลขึ้นศีลสมาธิปัญญาจะค่อยๆมาเนาะหลายๆคนอาจจะแบบ เข้ามาดูเฉยๆเนาะช่วงแรกแต่จากนั้นก็ซึมซับไปด้วยกันก็ เริ่มมาปฏิบัติหลายท่านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากเลยเพราะว่าอยากให้หลายๆท่านแบบ เมื่อได้มาฟังแล้วก็อย่าได้ฟังเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้นำไปปฏิบัติเป็น มา ทำให้ชีวิตจิตใจเราดีขึ้นยุคนี้ การใช้ชีวิตมันจะยากหน่อยเพราะว่าเมื่อ เทคโนโลยีมันพัฒนามากขึ้นแต่ว่าจิตใจคนมันจะวิ่งตามเทคโนโลยีแล้วมันก็จะเริ่มถอยห่างจาก คำสอน การมีความสุข กับตัวเองหรือว่าการใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับจิตใจตัวเองที่แบบ อย่างมีความสุขอะไรเงี้ยมันจะน้อยลง เราสังเกตจากคนรอบข้างนะถ้าเราปฏิบัติอยู่แล้วเราไปสังเกตคนรอบข้างเราคนที่เขาไม่ปฏิบัตินะคะเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันแตกต่างแบบนี้นี่เองเนี่ยคือดิฉันเคยใช้ชีวิตแบบปกติมานะคะก็คือทางโลกเต็มๆนี่แหละ เข้าวัดเฉยๆ <laughs> จิตใจไม่ได้ <laughs> ลึกซึ้งปิติในการทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำเฉยๆนะคะเราเหมือนเราสัมผัสไม่ได้แต่เราทำเพราะว่าเราเป็น พุทธศาสนิกชนอะไรอย่างเงี้ยนับถือพุทธศาสนาก็ทำไปทำไปแต่ว่าเรา ไม่ได้สัมผัสพลังงานบุญพลังงานกุศลที่แบบ ที่เราหลังจากที่เรามาเริ่มปฏิบัติแล้วเนี่ยเรา จับได้เรารู้สึกได้เงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกคนละแบบกันนะคะความสุขมันก็จะเป็นคนละแบบกัน <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะนั่นแหละก็ ให้กำลังใจนะคะการปฏิบัติเนี่ยที่เรากินเดินนั่งนอนเนี่ยค่ะภาวนาไปเรื่อยๆเนี่ยท่านบอกว่าเป็นกรรมฐานเป็นการกำหนด ทิศทางให้ จิตของเราเวลาจากหลังจากลาโลกไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นนี่แหละบุญนี่แหละที่เราได้นำไปใช้ได้หลังจากที่ลาโลกไปอะไรเงี้ยเป็นการกำหนดทิศทางเราอะไรอย่างนี้นะคะก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นการทำบุญได้บุญได้กุศลโดยไม่ต้องใช้เงินใช้ทองเลยใช้จิตล้วนๆใช้ความเพียรล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เนี่ยท่านหลวงตาบอกว่าเนี่ย ศาสตร์ของพระโพธิสัตว์เนี่ยของหลวงปู่ดูเนี่ยท่านบอกว่าท่านช่วยเราครึ่งนึงแต่เราอีกครึ่งนึงเราต้องทำเองเราต้องทำเองคือเราต้องเพียรในการปฏิบัติ นึกถึงท่านบ่อยๆสวดมนต์ภาวนาบ่อยๆ น้อมบารมีท่านผ่านตัวเราอะไรเงี้ย เดี๋ยวพูดถึงเรื่องการน้อมบารมีก่อนนะคะ เพราะว่าดิฉันพูดไปหลายคลิปแล้วแหละดิฉันคิดว่า <laughs> หลายๆท่านคงลืมเพราะว่าตอนที่ดิฉันฟังหลวงตาใหม่ๆดิฉันก็ลืมเหมือนกันก็ไม่ได้กล่าว ให้เรากล่าวว่าลูกขอน้อมบารมีของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์พระมหาจักรพรรดิบริวารหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูและทุกคนที่สวดมนต์พระคาถาในขณะนี้ แสงบุญแสงบารมีนั้นจงผ่านพลังงานนั้นจงผ่านมาตัวลูกแล้วก็แผ่ไปทั่วสามไตรแดนโลกธาตุพูดอย่างนี้นะคะก็คือ พูดบ่อยๆได้ยิ่งดีหลวงตาบอกว่าเพราะเป็นการย้ำในจิตตัวเองให้เราไม่ลืม ฉะนั้นเพราะว่าที่บอกว่าทุกคนที่สวดมนต์ณเวลานี้เพราะว่าแต่ละคนสวดมนต์ไม่เหมือนกันนะคะไม่ใช่เวลาเดียวกันไม่ได้ตามไลฟ์สดอย่างเดียวฉะนั้นอ่ะ คนสวดมนต์จะมีตลอดเวลาเลยเหมือนดิฉันเนี่ยสวดในจิตเนี่ย พยายามจะสวดทุกครั้งที่จิตระลึกได้ตลอดทั้งวันกินเดินนั่งนอนอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นคนอื่นก็เป็นเหมือนเราเหมือนกันค่ะเขาก็จะสวดอย่างเงี้ยเหมือนกันฉะนั้นอ่ะ พลังงาน ของบุญเนี่ยค่ะที่เขาสวดเนี่ยจะผ่านมาที่ตัวเราเลยถ้าเราตั้งจิตไว้แบบนั้นนะคะฉะนั้นก็เลยอยากให้ตั้งจิตแบบนี้ว่าเนี่ยให้แสงบุญแสงพลังงานของที่เรากล่าวมาเนี่ยของครูบาอาจารย์เนี่ยผ่านมายังตัวเราแล้วก็แผ่ไปทั่วสามไตรแดนโลกธาตุอะไรเงี้ย อาทิตย์ก่อนเห็นน้องมีน้องคนหนึ่งที่เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆเนาะน้องบอกว่าส่งรูปแม่มาให้บอกว่าพี่นาเนี่ยหนูฝันเห็นแม่บ่อยๆ แล้ว ในความฝันก็ได้คุยกับแม่เขาและทีเนี้ยเขาบอกว่าพี่นาฏนะไปทำบุญกับวัดอะไรไม่รู้แล้วทีเนี้ยน้องเลยถามว่า แม่รู้จักพี่นาฏเหรอพี่นาฏเขาอยู่เมืองนอกนะเพราะคือในจิตน้องคงจะรู้แล้วว่าแม่น่ะเสียไปแล้วแล้วแม่ก็ไม่เคยดูเราไม่เคยรู้จักเราทำไมแม่ถึงพูดชื่อเราได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยส่งรูปแม่เขามาให้บอกว่าพี่นาฏเนี่ยสวด แผ่ช่วยแม่หนูด้วยนะอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ป้าคนนี้นะคะ <laughs> ป้าคนเนี้ยไม่รู้ว่าแกยังดิฉันว่าแกไม่รู้ว่าแกได้ไปหรือเปล่าแต่เวลาเราเห็นภาพเขาแล้วเนี่ยเราก็เลยกล่าวว่าขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำเนี่ย แผ่ไปถึงป้านะเนี่ยคือป้าเขาส่งความรู้สึกมาเร็วมากเลยแบบเหมือนประมาณแบบทำให้เราแบบ ความรู้สึกเขาน่ะเหมือนเขาขอบคุณเราแล้วเหมือนทำให้เราแบบตื้นตันเร็วมากเลยเงี้ย เหมือนเราคุยกับภาพนะคะคือเรามองภาพแล้วเหมือนภาพกับเขาเราสื่อกับเราได้เหมือนหลายๆท่านที่ สวดมนต์ภาวนาแล้วนั่งมองภาพปู่แล้วคุยกับปู่ได้ได้ละค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันเวลาเรามองภาพคนที่เสียชีวิตไปแล้วหรือมองภาพสถานที่ที่มีพลังงานอยู่ก็จะเป็นความรู้สึกแบบเดียวกัน ก็เนี่ยแหละค่ะก็ ถ้าใครที่มีญาติที่ ที่เรารู้สึกว่าเขาที่เรายังฝันเห็นเขาบ่อยๆหรือว่าเหมือนเขายังอยู่ในเป็น สัมภเวสียังไม่ได้ไปภพภูมิเขาคือเขาเสียชีวิต ก่อนอายุขัยเนี่ยก็ให้ไปสวดตามไลฟ์สดบ่อยๆนะคะเพราะว่าคนสวดเยอะๆหลายร้อยคนพร้อมกันเวลาสวดไปแล้วก็ ใส่ชื่อนามสกุลคิดเห็นหน้าเขาไปว่าขอให้แผ่ให้คนนี้โดยเฉพาะอะไรเงี้ยค่ะ ดิฉันเชื่อว่าจะได้ เป็นพลังงานทอร์นาโดแบบเยอะมากเลยส่งเขาได้เร็วมากเลยดิฉันแบบเชื่อแบบนั้นนะเพราะว่าดิฉันลองแล้วดิฉันก็ว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน เวลาเราสวดตามไลฟ์สดเราจะมีพลังงานนะคะเราคือหลายคนนะคะหลายคนที่สวดพร้อมกันแล้วก็ผ่านตัวเราเนี่ยเรารู้สึกไม่เหนื่อยค่ะเวลาเราแผ่ไปไหนแบบ ตรงที่มีวิญญาณเยอะๆที่เรารู้สึกว่าเขาต้องเสียชีวิตเยอะๆเลยเนี่ยเราจะรู้สึกไม่เหนื่อย มันเบาๆอะค่ะมันเบาๆเพราะว่าพลังงานมันเยอะนะคะไม่ใช่แบบเราน้อมมาคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะน้อมของคนอื่นมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ สวดไปนานๆปฏิบัติไปนานๆก็จะแบบค่อยๆเห็น การพัฒนาดีขึ้นของจิต ดิฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังถ้าใครที่ปฏิบัติไปนานๆเนี่ยอันนี้เรื่องส่วนตัวนะคะถ้าใครปฏิบัติไปนานๆเนี่ย <laughs> นานหลายปีเลยนะ <laughs> ค่อยๆทำไปไม่ต้องคิดมากว่าต้องเห็นช่วงไหน เวลาเรารู้สึกว่าช่วงนี้เวลาเรา มองภาพอะไรนะคะดิฉันเนี่ยมองภาพอะไรเนี่ยดิฉันเหมือนยิ่งเป็นตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมายังงัวเงียงัวเงียเนี่ยเวลาเรานั่งอยู่แบบ แสงแดดมากระทบเราเนี่ยเหมือนเราจะ จิตเราอะค่ะมันจะเข้าสมาธิได้เร็วมากเลยเหมือนมันจะ ตัดสิ่งรอบข้างออกมันจะเพ่งอยู่กับสิ่งตรงหน้านะก็ในจิตแล้วก็สวดภาวนาตลอดนะคะอันนี้คือยังไม่ดิฉันตื่นขึ้นมายังไม่ได้ทำอะไรเลยคือตื่นขึ้นมาก็นั่ง นั่งนั่งเอาสติขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ช่วงเช้าๆเนี่ยหรือว่ายังไม่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าไม่รู้ยังมันเป็นช่วงแบบ ยังเป็นช่วงเบาๆอยู่นะคะคิดว่านะสมองมันยังแบบไม่ทำงานแบบนั่น มันจะ ฟึบเข้าไป ในสมาธิหรือว่า แม้แต่บางวันในกิจในระหว่างวันเนี่ยเวลาเราทำอะไรเนี่ยค่ะ เวลาเราทำงานอะไรก็ตามบางทีมันจะฟึบเข้าไปในสมาธิแบบเนี้ยค่ะคือได้ยินหมดนะคะหูเหอเราได้ยินหมดแหละได้ยินเสียงได้ยินนั่นหมดแต่ว่า เหมือนจิตเราจะดึงเข้าไปหาสมาธิบ่อยมากเลยอะไรเงี้ย เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นแบบเนี้ยถ้าปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งเห็น เหมือนเราเห็นใบไม้เราก็จะพิจารณาใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพิจารณาแล้วมัน จะดูแล้วมันจะเพ่งอะค่ะมันจะดูแล้วมันจะณอยู่ณจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะการปฏิบัติของแต่ละคนก็จะใกล้ๆเคียงกันนะดิฉันคิดว่านะคะเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย ไปสังเกตดูนะคะถ้าใครแบบ ปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งเหมือนเวลา นั่ง เหมือนเวลาที่เขาปฏิบัติเป็นช่วงกิจวัตรประจำวันว่ากี่ทุ่มกี่ทุ่มกี่โมงกี่โมง จะนั่งสมาธิสวดภาวนาไปด้วยเนี่ยเวลานั่งปุ๊บเนี่ยมันจะดึงเข้าไปเลย จะเป็นแบบเนี้ยดิฉันก็เป็นแต่ว่าดิฉันนะเป็นจริตแบบ ลืมตาดูสิ่งของณตรงนั้นแล้วก็ฟึบเข้าไปณตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้หูดับนะคะเห็นแหละได้ยินแหละแต่ว่าเหมือนจิตเรา อยู่ณจุดสิ่งของตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ไป <laughs> สังเกตดูนะคะมันจะเป็นแบบนี้แหละ ก็ดีนะคะเหมือนตั้งสมาธิก่อนในการ ทำอะไร ในการเริ่มต้นวันใหม่ตั้งสมาธิก่อนนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้จิตเราแบบ รู้สึกว่าเหมือน มันเริ่มต้นที่ดีละเริ่มต้นวันใหม่ที่ดี มีสมาธิมีปัญญามีอะไรเงี้ยเหมือนเราดึงพลังงานดีเข้ามาแล้วแล้วค่อยออกไปเผชิญกับโลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคมีพี่คนหนึ่งที่อยู่ ปราจีนมั้งปราจีนหรือฉะเชิงเทราไม่รู้ แกส่งคลิปของ YouTube นี่แหละแล้วทีนี้เป็น คำกล่าวของหลวงปู่ดูนี่แหละเขาอัดเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนมาส่งมาให้เราดูว่าเนี่ยคุณน่าดีมากเลย เข้าไปฟังหรือยังอะไรเงี้ย ก็เลยเข้าไปเปิดฟังพี่เขาส่งมาให้ดู ท่านบอกว่าแต่ว่า สิ่งที่แต่ละเราฟังทั้งหมดทั้งมวลและสิ่งที่ปู่เนี่ยท่านเน้นก็คืออยากให้ปฏิบัติแล้วมีปัญญาเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะก็คือ ใช้ในให้เราพิจารณาเป็นดิฉันฟังแล้วดิฉันตีว่าท่านอยากให้เราพิจารณาเป็นในสิ่งที่เราเห็นนะคะสิ่งที่เราเห็น ทางหูตาจมูกกายใจเนี่ยให้เราแบบพิจารณาออกว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเอาสิ่งที่เราปฏิบัติไปเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันให้รู้เท่าทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านบอกว่าเนี่ย ขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำที่แบบถ้ายังกินข้าวอยู่ก็ต้องทำจริงๆแล้ว <laughs> มันก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะแต่ว่า คนส่วนมากก็จะลืมอะเนาะลืมแล้วก็ ตอนที่ฟังอยู่ก็โอเคแหละ ก็ยังจำได้แต่เมื่อหลายวันหลายวันหลายวันเข้ามันผ่านเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีถ้าเราไม่ ฝังลงไปในจิตเราเนี่ยมันจะลืมค่ะพวกเนี้ยดิฉันก็เป็นฉะนั้นบางอย่างที่ดิฉันเห็นและดิฉันรู้สึกว่ามีประโยชน์มากเลยดิฉันจะเขียนใส่ กระดาษไว้แล้วก็ ตอนที่ มันว่างๆหรือว่าตอนที่เคลิ้มๆก่อนจะหลับก็ไปสั่งตัวเองก่อนว่า แบบนี้แบบนี้แล้วก็ให้ตัวเองตอบว่าค่ะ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 ได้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 อะไรเงี้ยเป็นการฝังลงในจิตใต้สำนึกที่เขาบอกนะคะ ที่ยุคนี้เขาเน้นกันก็คือที่เขาพูดกันคือจิตใต้สำนึกฝังสิ่งดีๆลงในจิตใต้สำนึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละ เมื่อเราทำไปเรื่อยๆนะคะมันจะชินมันจะชินมันจะไม่รู้สึกกดดันไม่รู้สึกอะไรเลยไม่รู้สึกเบื่อไม่รู้สึกหน่ายอะไรเงี้ยค่ะ ฉะนั้น ถ้าใครที่มาปฏิบัติใหม่ๆถ้าทำแบบที่เราแนะนำเนี่ยดิฉันเชื่อเลยว่ามันจะทำได้ตลอดอะไรเงี้ย ท่านเนี่ยแหละค่ะท่านเน้นพุทธ เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะคือเป็นที่พึ่งหลวงปู่ท่านเน้นแบบนี้นะคะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทโธพุทโธแล้วแต่เนาะถ้าคนที่ ความจำอาจจะ ท่องยาวๆไม่ได้ก็ท่องแบบ เริ่มต้นก่อนเอาพื้นฐานไปก่อนนะคะ พื้นฐานง่ายๆไปก่อนที่เราคุ้นหูพุทโธพุทโธอะไรเงี้ยค่ะท่องไป เมื่อทำไปเรื่อยๆเนี่ยความเพียรมันมากขึ้นเนี่ยมันจะขยายเองมันค่ะมันจะขยายเองมันจะเริ่มนั่งสมาธิได้นานขึ้นจะเริ่มสวดภาวนาทุกครั้งที่จิตระลึกได้จะ เพียรในเรื่องการปฏิบัติเนี่ยมากขึ้นเพราะว่า เมื่อจิตมันนิ่งแล้วเนี่ยเวลาเราไปนั่งสมาธิหรือไปอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเห็นอะไรแปลกๆหรือว่าเราลืมตามองปู่ก็ตามภาพเราเนี่ยเราจะเห็นอะไรแปลกๆแล้วเราจะรู้สึกว่า เรามีความเพียรที่อยากจะรู้มากขึ้นเราจะได้ ปัญญามากขึ้นเราอยากมีความรู้ด้านนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนป้าคนหนึ่ง แกเพิ่งมาปฏิบัติแหละแต่ว่าแกเก่ง แกเก่งกว่าดิฉันแหละค่ะเอาง่ายๆแกเพิ่งมาปฏิบัติได้น่าจะ ต้นปี6ปลายปี62มั้งคะแกเก่งแกคือป้าแก เพียรภาวนาและแกไม่ได้เอาอย่างอื่นแล้วค่ะแกก็ภาวนาภาวนาเนี่ยเพื่ออยากให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นที่เราเคยเล่าให้ฟัง และแกก็จะมาเล่าให้เราฟังเป็นระยะว่าการพัฒนาของแกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแกบอกว่า แกน่ะเห็นภาพปู่หลับตาลืมตาหลับตาลืมตาอย่างเงี้ยแกเลยถามว่า ถ้าเป็นคุณนาฏเนี่ยคุณนาฏจะถามอะไรปู่ในช่วงนั้นเพราะว่าป้าเขาตื่นเต้นเขาดีใจเขาก็เลยแบบ ไม่รู้จะถามอะไรคือ คือป้าบอกว่าป้าเนี่ยไม่มีปัญญาว่า ปัญญานี่คือความคิดนะคะว่าเราจะถามอะไรคำถามท่านดีแนวทางการปฏิบัติแบบไหนเนี่ยคือคิดไม่ออกเลยอะไรเงี้ยคือด้วยความตื่นเต้นที่เห็นภาพอยู่ ดิฉันก็เลยตอบป้าว่าเนี่ยถ้าหนูถามนะหนูจะถามในสิ่งที่หนูอยากรู้คือดิฉันเนี่ยเป็นจริตแบบนี้ค่ะดิฉัน <laughs> ฝึกเพื่ออยากมีฤทธิ์ฝึกเพื่ออยากมีฤทธิ์ฉะนั้นดิฉันก็คงจะถามแนวทางปู่ว่า ปู่ขั้นนี้ลูกจะต้องทำยังไงจะได้มีฤทธิ์แบบนี้แบบนี้ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นได้อะไรอย่างเงี้ย นรกสวรรค์หรืออะไรอย่างเงี้ยดิฉันคงจะถามแบบนั้นดิฉันก็เลยบอกว่าแล้วแต่จริตว่าเราอยากรู้เรื่องใดเราอยากถามท่านเรื่องใดถ้าใครที่มองภาพปู่ขณะที่เราสวดมนต์นะคะเห็นภาพท่าน เคลื่อนไหวไปมาท่านสนใจเรื่องใดก็ให้ท่านถามเรื่องนั้นล่ะค่ะเนี่ย แต่ดิฉันนะยังไม่เคยเห็นนะคะดิฉันยังไม่เคยเห็นก็อนุโมทนาสาธุบุญกับหลายๆท่าน ที่เห็นภาพท่านเปลี่ยนไปเป็นรูปนู้นรูปนี้รูปนั้นหรือว่าท่านขยับ ขพริบตาขยับตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เนาะนั่นคือจิตเห็นนะคะไม่ใช่ตาเนื้อเราเห็นจิตจิตเป็นตัวเห็นจิตเป็นตัวสัมผัสได้อย่างเงี้ย ทุกอย่างนะคะถ้าสมมุติว่าเราปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งแล้ว สิ่งที่ตามนุษย์ไม่เห็นเนี่ยแล้วเราไปเห็นเนี่ยแสดงว่าจิตเราเป็นตัวเห็นในขณะที่เราลืมตาน่ะนะคะดิฉันเชื่อแบบนั้นนะ เนี่ย เหมือนที่ เราเห็นแบบเนี้ยแต่คนอื่นไม่เห็นเนี่ย จริงๆแล้วเราไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่า จิต ของเราที่ละเอียดแล้วเป็นตัวเห็นเป็นตัวสัมผัสได้ตัวสัมผัสเนี่ยส่วนมากทุกคนก็จะที่ปฏิบัติจริงๆก็จะสัมผัสได้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราบางคนเหมือนดิฉันยังไม่เห็นเป็นภาพอะไรชัด ก็เห็นบ้างบางครั้งแล้วแต่ภาวะนะช่วงนั้นว่ามันเป็นอาการแบบใดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาการจิตของจิตตอนนั้นมันเป็นแบบใดมันถึงจะเห็นได้อะไรเงี้ยไม่ได้ เก่งอะไรเลยบางท่านที่ปฏิบัติอยู่มาเล่าให้ฟังเนี่ยก็อนุโมทนาสาธุบุญกับเขามากเลยหลวงตาบอกว่า ศาสตร์ของปู่เนี่ยท่านเน้นฐาน ในการปฏิบัติภาวนาไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิปฏิบัติไปเรื่อยๆให้ จนให้จิตมันเริ่มเบาขึ้นเบาขึ้นเมื่อเบาขึ้นจิตมันจะละเอียดขึ้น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 มากๆมากๆมากขึ้นแล้วเวลาเราไปปฏิบัติอะไรเนี่ยเราจะเห็นได้ เราจะทำได้ง่ายขึ้นน่ะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังอันนี้เอาตัวอย่างของตัวเองนะคะ ดิฉันเนี่ยตอนที่ดิฉันก่อนที่ดิฉันจะรู้จักพระคาถาท่านเนี่ยดิฉันไป ดิฉันฟังครูบาอาจารย์นี่แหละแล้วดิฉันน่ะชอบการฝึก อยากเห็นนู่นนี่นั่นน่ะเอาง่ายๆแล้วทีเนี้ยด้วยความที่เราไม่มีฐานมาก่อนเลยเนี่ยเรามาปฏิบัติเนี่ย เหมือนเราข้ามขั้นนะคะคือจิตเรามันไม่นิ่งอ่ะมันไม่นิ่งอยู่แล้วมันไม่รู้จักความเบาเป็นยังไงความสงบเป็นยังไงความเย็นเป็นยังไงมันไม่รู้มันข้ามขั้นมานั่งแล้วอยากเห็นภาพเลยเนี่ยมันยากมากเลย มันยาก <laughs> ดิฉันจะบอกว่าดิฉันฝึกอยู่หลายปีไม่ก้าวหน้าเลยค่ะก็เห็นบ้างเป็นบางช่วงอะไรเงี้ยแต่ดิฉันมาได้ฟังพี่คนหนึ่งที่เขา สวดมนต์ไหว้พระมาอยู่แล้วแต่ก่อนหลายปีเลย พี่คนเนี้ยที่เขามาเริ่มสวดมนต์เพราะว่าเขาไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนโรคภัยไข้เจ็บมันเบียดเบียนแกก็เริ่มสวดมนต์ภาวนาหาที่พึ่งทางใจอะเนาะ เมื่อแกมาปฏิบัติศาสตร์ปู่เนี่ยแกบอกว่าเหมือนมันแรงขึ้นนะนาดแกบอก และทีเนี้ย แกนั่งสมาธิปุ๊บเนี่ยนั่งสมาธิภาวนาด้วยอะไรเงี้ยค่ะแกเห็นภาพแบบ มันเริ่ม มันชัดขึ้นเป็นบางทีเป็นภาพเหมือนเขียนด้วยดินสอนะคะเป็นภาพเทพเทวดาเป็นภาพสวรรค์หรือเป็นภาพ แกก็บอกว่ามันมีภาพตอนแรกเห็นเป็นภาพกะโหลกเยอะมากเลยกะโหลกศีรษะคนนะแบบเกลื่อนกลาดจนแบบรู้สึกเฮ้ยทำไมเป็นภาพนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นภาพมันก็เปลี่ยนไปหลังจากที่เห็นเป็นเหมือน ภาพวาดแล้วจะเป็นเหมือนภาพสีเนี่ยแกบอกว่า มันสวยงามมากเลยบางที่ที่ภาพมันเข้ามามันชัดเจนมากนะคะ เนี่ยคือเขาไม่ได้ฝึกมาแบบฉันแต่ไม่ได้ฝึกมาแบบดิฉันแต่เขาฝึกพื้นฐานมาจนเขาอะ เวลานั่งสมาธิแล้วมัน เบาได้แล้วมันจนเห็นภาพชัดแล้วมันจนแบบเข้าในภาวะนั้นแล้วได้แล้วอะค่ะแต่ดิฉันไม่เคยเห็นเลย <laughs> เพราะว่าดิฉันอะแบบ ฝึกเหมือนเราฝึกจะบอกว่าเหมือนจะบอกว่าเราฝึกข้ามอะค่ะเราไม่ได้ฝึกฐานมาแล้วเรามากระโดดข้ามมา จริงๆแล้วมันต้องข้ามมาเป็นขั้นๆน่ะนะคะบันไดขั้น1ขั้น2ขั้น3เนี่ยมันต้องฝึกตั้งแต่ฐานมาเหมือนศาสตร์ที่ปู่บอกนี่แหละ ภาวนาสมาธิสวดมนต์ไปสวดไปสวดไปจนจิตมันจะเริ่มละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นและทีนี้เวลามาปฏิบัตินั่งสมาธิอะไรเงี้ยจะเข้าได้เร็วจะเห็นอะไรได้ชัดขึ้น เนี่ยพี่เขาแบบมาเล่าให้ดิฉันฟังดิฉันรู้แล้วแหละรู้ตัวเองว่าดิฉันน่ะทำไม่ถูกปฏิบัติมาไม่ถูกคือปฏิบัติข้ามขั้น ฉะนั้นการที่ดิฉันจะเห็นเหมือนหลายๆท่านที่เขามาเล่าให้เราฟังเนี่ย คือเห็นภาพชัดเจนเลยคุณนาถเห็นภาพ แบบโน้นแบบนี้แบบนั้นเหมือนมันเป็นภาพลอยขึ้นมาแล้วก็ภาพหายไป ช่วงแรกมันจะพี่คนนี้เล่าบอกว่าช่วงแรกมันจะมาแล้วมันก็จะไปเร็วหน่อยนะแต่ว่าช่วงหลังมาเหมือนจิตเราอะค่ะ กำหนดภาพให้มันอยู่ได้นานขึ้นเพื่อเราอยากดูว่าคือภาพอะไรดูให้ละเอียดขึ้นมันหลังจากที่เราดูละเอียดแล้วมันก็จะผ่านไปเนี่ยคืออำนาจ <laughs> จิตมีพลังเข้มแข็งขึ้นที่ดิฉันได้ฟังครูบาอาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดนะดิฉันชอบไปฟังนิทานท่านแล้วก็ไปฟังท่านครูบาอาจารย์หลายๆท่านท่านบอกว่าเมื่อจิตเรามีพลังเข้มแข็งขึ้นเนี่ยเราจะ ถ้ามีภาพเกิดขึ้นเราจะสามารถกำหนดดูได้นานขึ้นมันจะไม่ได้แวบๆไปแต่ที่ดิฉันปฏิบัติมาเนี่ย ดิฉันจะเวลาดิฉันนั่งสมาธิเนี่ยเวลาดิฉันเข้าไปนั่งสมาธิเนี่ยดิฉันก็จะพยายาม ให้มันตอนแรกมันจะเกิดเป็นแสงสว่างตรงหน้าเราก่อนนะคะเป็นแสงอาจจะเป็นแสงสีฟ้าหรืออะไรเงี้ยเป็นวงกลมอะค่ะนวลๆนั่นแหละ เต็มหน้าเรานี่แหละ และทีเนี้ยอุ้ยอะไร มีคนอยากทักทายด้วยแล้วหลังจากนั้น มันก็จะกลายเป็นแสงสีขาวนวลๆนะคะ เราอะอยากกำหนดภาพให้มันขึ้นแต่มันไม่ขึ้นดิฉันนั่งอยู่วันหนึ่งเริ่มจะเข้าที่เข้า